สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเจอกันอีกแล้วนะคะในช่วงเวลาของ Health Plus ค่ะมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายเกี่ยวกับสุขภาพนะคะมาพูดคุยแล้วก็ไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมนะคะวันนี้กูก็จะคุยถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะคะเราคงจะเคยได้ยินคำว่ารักษาไปจนถึงระดับของเซลล์นะคะการที่จะรักษาร่างกายในระดับของเซลล์ได้เนี่ยก็ต้องผ่านเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่จะตรวจให้เรารู้ว่าเซลล์ของเรามีความอ่อนแอตรงไหนอย่างไรบ้างไปได้ยินเรื่องราวที่น่าสนใจมาเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้จะมาคุยให้คุณผู้ชมฟังด้วยก็บอกว่ามีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะสแกนไปถึงระดับเซลล์หรือว่าเขาเรียกว่า Bioscan การตรวจรักษาสุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะในระดับเซลล์เนี่ยเป็นอย่างไรวันนี้จะได้สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญนะคะนั่นก็คือแพทย์หญิงดวงกมลเลิศเอกบุรุษนะคะอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามถึงตัว Bioscan ที่ได้ยินมาเนี่ยนะคะมันคืออะไรคะ Bioscan
Bioscan เนี่ยนะคะเป็นเครื่องมือนะคะที่เราจะมีการปล่อยคลื่นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะคะเข้าไปในร่างกายของเรา เจ้าคลื่นนี้เนี่ยจะเข้าไปวัดในเรื่องของสารเคมี สารอาหาร แล้วก็การทำงานของอวัยวะต่างๆของเรานะคะ โดยวัด ตัวน้ำที่อยู่ในที่แทรกอยู่ในเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆกับการที่เราเจาะเลือดออกมาตรวจ แต่วิธีการนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสะดวกและง่ายกว่า เพราะว่าเราส่งเข้าไป detect น้ำที่อยู่ในเซลล์ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบแล้วก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะแม่นยำมีความปลอดภัยสูง แล้วก็ไม่ต้อง ที่สำคัญก็คือไม่ต้องเจ็บตัวด้วย
ไม่ต้องเจาะเลือดออกมานะคะ
ใช่
ตรวจอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ก็หลักๆนะคะ อันที่หนึ่งเนี่ยมันสามารถตรวจการทำงานของอวัยวะต่างๆ ได้ว่ามีการทำงานผิดปกติ หรือว่ามีภาวะที่ ไม่สมบูรณ์ตรงไหนยังไงบ้าง อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองเนี่ยมันสามารถที่จะวัดระดับของสารเคมีต่างๆ ได้ ยกตัวอย่างเช่น ประการแรกนะคะ มันสามารถวัดเรื่องของโปรตีน เรื่องของไขมัน เรื่องของน้ำตาลในร่างกายเราได้ อันที่สองก็คือจะวัดในเรื่องของตัวฮอร์โมนนะคะ ระดับฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกายนะคะ อันที่ 3 ก็คือวัดในเรื่องของระดับตัวอิเล็กโทรไลต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมโพแทสเซียมนะคะคลอไรด์หรือว่าไบคาร์บในร่างกายของเราได้นะคะ อันที่4เนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะวัดในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานต่างๆ ที่อยู่ในเซลล์ของเราได้ด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของสารต่างๆ ในร่างกายแล้วเนี่ย เจ้าตัวเครื่องนี้ก็สามารถที่จะบอกเขาเรียกว่า body composition ก็คือองค์ประกอบต่างๆ ในร่างกายของเราด้วยนะคะว่าร่างกายที่เราเห็นอยู่เนี้ยภายในเนี่ยประกอบไปด้วยมวลกล้ามเนื้อเป็นยังไงบ้างนะคะ ประกอบไปด้วยมวลไขมันเท่าไหร่ มีน้ำประกอบอยู่ในร่างกายของเราเท่าไหร่ นอกจากนี้เครื่องเจ้าตัวนี้สามารถที่จะประเมินผลต่างๆ แล้วก็แปลผลออกมาให้เราทราบว่าในลักษณะของโรคหรือว่าความผิดปกติแบบนี้เนี่ยนะคะ เราควรที่จะรับประทานอาหารเสริมตัวไหน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้น
ค่ะทีนี้ฟังคุณหมอมาเนี่ยนะคะอยากจะให้คุณหมอขยายความให้เห็นว่ามันจะแตกต่างกับการที่เราไปตรวจสุขภาพปกติอย่างไรนอกจากเรื่องของการต้องเจาะเลือดกับไม่เจาะเลือดแล้วก็ระยะเวลาในการตรวจเนี่ยเปรียบเทียบกับการตรวจสุขภาพปกติเนี่ยนะคะนานกว่ากันขนาดไหนหรือว่าอาจจะเร็วกว่ายังไงคะคุณหมอ
จริงๆ เครื่องนี้นะคะใช้เวลาในการตรวจสั้นมากนะคะเพียง 5 นาทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะแปลผลได้
ค่ะ
ซึ่งก็จะน้อยกว่าที่เวลาเราไปตรวจที่โรงพยาบาลค่อนข้างเยอะ
เยอะเลยอันนั้นทั้งวันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าเวลาที่เราตรวจ พวก MRI หรือว่า CT scan ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราจะเน้นการตรวจที่เป็นลักษณะของกายภาพนะคะก็คือว่าเห็นว่าลักษณะตัวก้อนเป็นยังไงซึ่งเรามักจะเห็นในกรณีที่คนไข้มีอาการเยอะแล้วอะค่ะเราถึงจะเห็นแต่ว่าการตรวจตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นการตรวจที่เป็นการตรวจในระดับของการทำงานของเซลล์มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก้อนผิดปกติตั้งแต่เบื้องต้นที่เรายังไม่ใหญ่จนขนาดเป็นตัวก้อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะตรวจพบได้พูดง่ายๆก็คือว่าเราสามารถที่จะป้องกันการเกิดโรคอะค่ะได้มากกว่าที่เราจะต้องรอจนคนไข้มีอาการเยอะแล้วเนี่ยจึงจะสามารถตรวจได้พบ
ค่ะถ้า